คือเชื้อแบคทีเรียตัวนี้มันติดมากับอาหารที่เรากินเป็นอาหารที่บูดหรือว่าไม่สุกคือมันอาจจะเป็นเพราะเราที่กินอาหารที่แช่ตู้เย็นบ่อยๆอะคะกินเหลือแล้วเก็บแล้วก็เอามากินใหม่อย่างนี้คือทําประจําคือทางโรงพยาบาลเทพเนี่ยเขาตรวจแล้วแล้วเราต้องนอนคือเราต้องนอนใช้เวลารักษาในโรงพยาบาลน,นานเพราะฉะนั้นมันจะมีค่าใช้จ่ายสูงซึ่งเราไม่มีสวัสดิการอะไรเลยก็ต้องสวัสดีค่ะ มุที่พะพันทองคำนะคะ,ะก่อนหน้านี้นะคะเคยป่วยคือความจริงแล้วก็เป็นคนที่แข็งแรงอยู่ดีๆนะคะอยู่ๆก็มีอาการปวดหัวเป็นไข้ไข้ขึ้นสูงสิ่งที่หนักเลยก็คือปวดตามข้อการวินิจฉัยของหมอนะคะคือเชื้อแบคทีเรียรตัวนี้มันติดมากับอาหารที่เรากินเป็นอาหารที่บูดหรือว่าไม่สุกคือมันอาจจะเป็นเพราะเราที่กินอาหารที่ ่ตู้เย็นบ่อยๆอะค่ะกินเหลือแล้วเก็บแล้วก็เอามากินใหม่อานนี้คือทําประจําคือทางโรงพยาบาลเทพเนี่ยเขาตรวจแล้วแล้วเราต้องนอนคือเราต้องนอนใช้เวลารักษาในโรงพยาบาลนานเพราะฉะนั้นมันจะมีค่าใช้จ่ายสูงซึ่งเราไม่มีสวัสดิการอะไรเลยก็ต้องส่งไปใช้สิทธิ์สามสิบบาทรักษาทุกโรคที่บ้านเกิดเราที่อยู่ห้องพิเศษเนี่ยต้องการในเรื่องของความรู้สึกจริงๆเลยนะจริงๆแล้วเนี่ยคือห่วงคนที่มาเฝ้าคือแม่เราแก่แล้ว ถ้าเขาต้องไปอยู่ห้องรวมเขาจะมานอนอยังไงอ่ะห้องรวมมันไม่มีที่นอนของคนเฝ้านะพอแม่แก่แล้วไม่ใช่ให้แม่มาดูแลปกติเราต้องดูแลแม่ในความรู้สึกตอนนั้นเราเสียใจมากเลยว่าเพนพอตเราเป็นต้นเหตุปวดตามข้อแล้วก็ร้อนทั้งตัวเลยโดยเฉพาะหน้าขาเนี่ยคะ่ะและหลังเท้านี่ยจะบวมมากเล็บเนี่ยดำหมดเลยกำมือไม่ได้เรานึกไปถึงคนที่พิการนะคะ ที่เขาพิการตั้งแต่เกิดเลยอ่ะคู่ชีวิตเขาเป็นไงแต่เราอ่ะไม่ได้พิการตั้งแต่เกิดแต่เราเป็นเพราะตัวเราทําตัวเราคือเราไม่ดูแลเรื่องอาหารเราไม่ดูแลเรื่องการพักผ่อนออกกำลังกายก็คือคิดไว้ว่าถ้าเรามีโอกาสได้กลับออกไปใช้ชีวิตปกตินะคะเราจะไม่ปฏิบัติตัวเหมือนเดิมหลังจะออกจากโรงพยาบาลแล้วเนี่ยเรายังไม่สามารถเดินได้แต่แค่เชื้อโรคที่ในร่างกายเราอ่ะมันลดลงแล้วยังช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ยังต้องกายภาพบําบัดอยู่ ก็ช่วงกายภาพบํบาบัดเนี่ยได้ทานพอลิตินไปด้วยนะคะคืออาการที่เราปกติแล้วเนี่ยเราช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เนี่ยช่วงที่เราทานพอลิตินเนี่ยความรู้สึกเลยนะคะประมาณ 3- 4วันเองค่ะอาการที่ปวดตามข้อเนี่ยมันลดลงและการเคลื่อนตัวของเราจากกายภาพหรือการเดินที่เราก้าวขาช้าๆเนี่ยมันเร็วขึ้นโดยที่เหลือนเหมือนกับว่าเฮ้ยเราเรา,เราไปได้ยังไงอะ่ะเราไม่รู้ตัวเลยอะคะ่ะเราไม่รู้ตัวว่ามันดีตอนไหนอะคะ่ะ ก็เลยตั้งแต่นั้นมาก็เลยทานมาตลอดทุกวันนี้นะคะก็คือเราก็ทานพอลิตินประจำนะะแล้วก็คือเมื่อเราสุขภาพดีด้วยพอลิตินเราก็ไม่ไม่อยากจะหยุดทานมันนะคะเพราะว่ามันเหมือนเป็นอาหารของเราะคะ่ะไม่มีอาการข้างเคียงอะไรก็มีแต่นี่สวยขึ้นแล้วนะคะเนี่ย